ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ตารางจ่ายเงินชราภาพ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี ตารางบอกว่าจะให้บำนาญ สี่พันแปดร้อย บาท ถึง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่พอไปรับจริงได้เพียงแค่เดือนละ สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทเอง มันเพราะเหตุใดคลิปนี้เราจะมาพูดกันนะครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นนะครับก่อนอามาตรการในส่วนของ ประกาศใช้ประกาศที่คาดว่าจะนำไปพิจารณาในส่วนของการคำนวณบำนาญสูตรใหม่นะครับ เพราะนั้นปัจจุบันยังคงใช้สูตรเดิมอยู่สูตรใหม่ยังรอพิจารณาอยู่นะครับ แต่คาดว่าจะใช้ปี หกเก้า เพราะนั้นเราดู สูตรเก่าไปก่อนเนาะ หลายท่านเห็นตารางฐานเงินสมทบนี้นะครับ ตารางนี้นะครับเป็นตารางฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งถ้าท่านฐานเงินสมทบนี้จริงนะครับ ไม่ได้ยึดเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะ แต่ยึดฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เฉลี่ยนะ เฉลี่ยมาต้องได้ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าส่งมา ยี่สิบห้า ปีจะได้บำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทแน่นอน ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้บำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้บำนาญ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ คือตารางนี้มันไม่มีผิดหรอกนะครับ มันไม่มีผิดหรอก แต่ฐานเงินสมทบคุณต้องเท่านั้นจริงๆนะ แต่บางคนเนี่ยฐานเงินสมทบไม่เท่ากันนะครับ มันทำให้พอมาคำนวณจริงๆแล้ว บำนาญที่ได้รับเนี่ยมันไม่ได้เท่านี้หรอกนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะคำนวณโดยยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่ามันต้องคำนวณแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับนะ เพื่อให้ได้ฐาน ฐานเงินสมทบที่แท้จริงนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับ สมมุตินะ ผมส่งประกันสังคมมา ผมส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปีนะครับ ฐานเงินสมทบไม่เท่ากันเลยในแต่ละปี คือเงินเดือนในแต่ละปีไม่เท่ากันเลยนะครับ ดังต่อไปนี้นะ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ไป คำนวณกันเอาเองนะ มา ปีที่หนึ่งนะครับ เงินเดือน แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสองพัน บาท ปีที่สอง เงินเดือน แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย บาท ปีที่สาม เงินเดือน เก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย บาท ปีที่สี่ เงินเดือน เก้าพันห้าร้อย บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ปีที่ห้านะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท คูณ สิบสอง ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ คราวนี้เมื่อได้นะครับ เงินเดือนนะครับ ในแต่ละปีแล้วนะครับ เราก็เอามารวมกันเลยนะ หนึ่งแสนสองพัน บาท บวก หนึ่งแสนห้าพันหกร้อย บาท บวก หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อย บาท บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท บวก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รวมเป็นนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นแปดร้อย บาท คราวนี้ทำให้เป็น หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย ก็หาร หกสิบ นะครับ เท่ากับ เก้าพั พันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นี่คือฐานเงินสมทบที่แท้จริงนะครับที่ได้มาจากการคำนวณนะครับฐานจริงๆของคุณเองนะครับพอได้ฐานนี้ปุ๊บเข้านะครับเลยนะเข้าสูตรเลยสมมุติส่งประกันสังคมมายี่สิบเอ่อยี่สิบสาม ปีนะครับฐานเงินสมทบ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีนะครับวิธีการคิดนะยี่สิบสาม ปีลบสิบห้าเท่ากับแปดปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณแปด เท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเท่ากับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สองพันเก้าร้อยแปด เอ่อ สามสิบแปด บาท สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทนะครับรับไปเลยอ่าถ้าเกิดส่ง ยี่สิบสี่ ปีบ้างล่ะนะครับส่ง ยี่สิบสี่ ปีฐานเงินสมทบเท่าเดิมนะ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทวิธีการคิด ยี่สิบสี่ ปีลบสิบห้าเท่ากับ เก้า ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณเก้า เท่ากับ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเท่ากับ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันเจ็ดสิบห้า บาทมา ยี่สิบห้า ปีบ้างนะครับ ยี่สิบห้า ปีนะทำงาน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับวิธีการคิด ยี่สิบห้า ปีลบสิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ เอ่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สามพันสองร้อยสิบสาม บาทได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับ นะนี่คือวิธีการคำนวณนะครับถ้าเราได้ฐานที่แท้จริงแล้วนะครับฐาน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยที่แท้จริงนะครับเรามาคำนวณนะครับมันก็จะได้บำนาญนะครับตามที่เราคำนวณนั่นเองนะครับหลายท่านนะครับไปดูแค่ตารางนะครับภาพรวมนะซึ่งตารางภาพรวมนั้นไม่ใช่ทุกคนนะครับจะได้ตรงกันเป๊ะต่อให้ส่งประกันสังคมมานะครับจำนวนปีเท่ากันก็ตามนะครับมันขึ้นอยู่กับฐานเงินสมทบนะเพราะบางคนเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับหรือบางคนยึด จะยึดเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ในเดือนสุดท้ายก็ไม่ได้นะเพราะก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ